สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับผมช่างกดนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็ จะนำวิธีการนะผมเคล็ดลับในการถอดนะครับผมไม่เคล็ดไม่ลับแล้ว เคล็ดลับในการถอดนะครับผมเปลี่ยนลูกบิดนะครับผมง่ายๆนะครับผมทำเองได้ที่บ้านนะผมแบบบางท่านอาจจะมีปัญหาว่าลูกบิดเอ้ยพังนะครับผม
ไม่ต้องจ้างช่าง
ใช่ คือวิธีการก็ง่ายๆนะผมก็นี่เลยมาดูกันครับ ด้านในของลูกบิดอ่ะมันจะมีนี่เห็นไหมเห็นรูไหมเห็นรูไหมพี่นุ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหน อ๋อรู้นี่เหรอ
นี่นะผมรูใช้ไขควงนะครับผมไขควงวัดไฟหรือไขควงอะไรก็ได้เล็กๆนะครับผมกดลงไปแล้วก็ดึง นี่ครับนี่ไงแค่นี้ครับดึงออกแล้วเห็นไหม
ดึงออกแล้วอ้าวแล้วทำไงต่อ
พอดึงออกแล้วใช่ไหมครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเกลียวนะครับผมเราก็ทำการค่อยๆหมุนออก ถอดมันเลยกันแล้วแหละนี่นะครับผม ก็ไขควงตัวเดิมก็ได้ครับค่อยๆขันออก เพราะเขาจะเป็นเกลียวล็อกอยู่ด้านในนะครับ
ขันกี่ตัวมันมีกี่ตัวพี่กด
มี2ตัวนะครับผมนี่
อ๋อมีล่างกับบน
คือวันนี้จะทำการวิธีการทั้งสอนและถอดและใส่นะครับผม คือสามารถซ่อมเองได้ที่บ้านนะไม่ต้อง ตามใครมาเราสามารถเปลี่ยนเองได้นะไม่ต้องกังวลว่าอุ้ย ลูกบิดเสียจะทำยังไงดีนี่นะครับผมวิธีการถอดออกนี่ ถอดออกแล้วนะครับผมก็วางไว้อันนี้คือถอดออกแล้วใช่ไหมนี่มาดูพี่นุ้ยมาดูฝั่งนี้นะครับ นี่อันนี้เราสามารถดึงออกได้เลยนี่นะครับผม
ดึงออกแบบนี้ได้เลย
ใช่แล้วก็ขันนี้ออกนะครับ
ขันตรงไหน
นี่ไงขันเดือยเห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหม หลังจากที่ถอดเสร็จแล้วเราก็จะมาวิธีการใส่นะครับผม ครับอย่างอันเนี้ย ของพี่กดอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผมตัวเนี้ยต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเพื่อที่เวลาการปิดประตูอะเวลาเราดันเข้าอะมันจะอยู่อย่างนี้เห็นไหมครับถูกไหม นี่
อ๋อ
เห็นป่ะ อันนี้ก็ต้องมาใส่อย่างนี้นะครับผมใส่เข้าไปเลยอันเนี้ยตัวเนี้ยคือต้องใส่ก่อนเขาเลยนะครับผม
อ๋อต้องใส่ก่อนเลยอันดับแรก
ใช่แล้วก็ทำการขันน็อตเข้าไป นี่นะครับหลังจากใส่
ใส่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่เห็นไหม นี่จะได้อยู่ข้างในแบบนี้นี่นะครับผมอันเนี้ยมันจะมีเดือยนะครับผมเห็นไหมแล้วก็อีตรงเนี้ยเห็นไหม เขาก็จะมีเดือยมาให้เรานะครับผมเห็นไหมทุกคนเห็นป่ะ เราทำการใส่ให้เดือยนะครับผมเข้าไปอยู่ในร่องเนี้ยเห็นไหม นี่นะครับผมใส่ไปเลย
ต้องดู
นี่แล้วก็ลองบิดดูนะครับเนี่ยอันนี้คือ ใส่ถูกวิธีแล้วใส่ถูกแล้วนะครับผมเนี่ย
อ๋อถ้าใส่ไม่ถูกตัวนี้มันจะไม่ดึงกันใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่เข้าร่องเนี่ยมันจะไม่มีตัวดึงนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการปิดฝั่งนี้ โดยการขันน็อตนะครับ น็อตนะครับเวลาขันน่ะไม่ต้องขันให้แบบแน่นจนเกินไปนะผมเพราะมันอาจทำให้ลูกบิดดึงแล้วโหนนะครับ นี่เห็นไหมใส่เข้าไปเลย นี่ครับใส่แค่ ขันแค่ตึงมือก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลองอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะบิดได้นะครับระยะลูกบิด นี่ครับดูตรงนี้นี่เห็นไหม ระยะตรงนี้มันจะค่อยๆขึ้นมานี่เห็นไหมครับคุณเห็นไหม เห็นป่ะ นี่ครับผมแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการปิดฝาเข้าไปอย่างเดิมนะครับผม
อ๋อฝานี่จะเป็นเกลียว
ใช่ครับ นี่นะแล้วก็ไอตัวล็อกเนี่ยนะครับผมก็ยังใส่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมเขาจะมีแท่งไอรูล็อกอยู่เห็นไหมเราก็ต้องทำการนำไอตรงเนี้ย เห็นไหมครับใส่เข้าไปในแนวเดิม เพื่อที่มันจะทำการล็อกนะครับตบเข้าไปนิดนึงนี่เสร็จแล้วนะครับผม
อ๋อนะดูเวลาปิดเปิดหน่อยพี่กด อ๋อ เวลานั้นมันจะโดนแล้วมันจะเข้าอย่างนี้ใช่ไหมพี่กดอ่ะลองล็อกดิพี่กดลองล็อก
ใช่ครับผม
แล้วก็หมุนออก โอเค
ก็สำหรับท่านใดนะผมชอบเทคนิคการ ถอดลูกบิดใส่ลูกบิดง่ายๆแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมไปกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย